นี่ครับ ลูกค้ามารับ มิวเอ็กซ์ แล้วก็สไลด์รถตอนเดียวกับ สุดมากคุณผู้ชมตอนเดียวลูกค้า นี่ดูเบรก แน่นๆเลย อันนี้เป็น คาเยนนะครับ ลูกค้าใส่คาเยนแล้วก็ใส่จาน เบรกใหม่นะ สวยมากนี่ คันนี้ลูกค้าก็ออกกับเซลล์ต้นเหมือนกัน เป็นเพลาลอยแล้วก็ แม็กบรรทุกเลนโซ่นะครับ ดู ขนาดขนาดรถตอนสวัสดีครับพี่ ขนาดรถตอนเดียวยังเบรกขนาดนี้ แล้ว มิวเอ็กซ์ จะไปเหลืออะไร
โอ้แบบนี้มั่นใจในคันเดียวเลย
ใช่ เบรกรถพอร์ตเนี่ย รถคาเย็น พี่พี่พี่กัดอันนั้นเลยใช่ไหมครับ ที่พี่ส่งให้ผมเนาะเพราะผมส่งให้พี่นาฏแกไปแล้ว
ใช่ใช่ ใช่ครับ ใช่ก็เลยถามแกว่าเพราะว่าพี่เขาจะแวะเคลมรถก่อน
อ๋อ
เพราะว่าของพี่น่าจะไปถึงก่อน
ไปถึงก่อน
ใช่ไม่ได้ได้แวะไปลงให้แกเลย
ก็วิ่งไอ้นั่นใช่ไหมพี่นาฏเส้นปาจีนใช่ไหมครับ
เขาปัก ใช่
อ๋อ นี่ครับ แล้วก็คอกเลดทั้งใบ บางกุ้งบินครับ ลูกค้าขายอาหารทะเล เลดทั้งตัวครับคันนี้คอกเลดสวยมากแล้วลูกค้า แต่ว่ากันชนหน้าลูกค้ายังไม่ได้ไปเคลมไปชน ไปชนหมามา <laughs> นะ ฝาคาร์บอน ขึ้นสไลด์กลับครับ ส้ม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 ถ่ายรูปรถใหม่ นี่ครับ แล้วก็วันนี้ลูกค้ามารับคันนี้ครับทุกคน ล้อเวก วี เอฟ เอ็กซ์ ศูนย์หนึ่ง ยางโตโย เอ ที สาม และที่สำคัญเดี๋ยวดูช่วงล่างนะ Profender ทั้งชุดครับ Profender ทั้งชุดเลยหน้าหลัง รอบคันจัดทรงดูไบฝาคาร์บอนมอนซา เอฟ วัน นะครับ สวยมาก เดี๋ยวถ่ายรูปด้านหน้าหน่อยนะครับ ลูกค้าขยับออกนิดนึงครับขยับออกข้างๆครับ ใครมาก็บอกว่าสวยครับ <laughs> โอเคอ่าเดี๋ยวให้น้องส้มถ่ายรูปให้นะครับวันนี้ ตากล้องของเรานะถ่ายรูปให้ลูกค้า
ไม่ต้องเพนมาหรอกหน้าไม่ได้แตก
โอเคถ่ายลูกค้าเร็ว
ค่ะ
แต่รถลูกค้าสวยจริงนะคุณผู้ชม อยากจะบอกว่าสวยมากๆจริงๆ โอเคครับเดี๋ยวมองกล้องนะครับยิ้มนะครับหนึ่งสองสามครับ เดี๋ยวให้น้องถ่ายให้ใหม่ครับ จริงตอนแรกลูกค้าก็ลังเลสีเทา ตัว อาร์ เอส นะแต่ว่าลูกค้าบอกว่าพอดีมีสีเทาทั้งเป็นแคปแล้วคันหนึ่งแล้วก็ตอนเดียวคันหนึ่งคันนี้ก็เลยเอา มิวเอ็กซ์ เป็นสีขาวมุก ถ่ายให้ลูกค้าดันถ่ายเยอะๆเลย
ถ่ายด้านข้างเลยนะคะจะได้เห็น
ยืนฝั่งฝั่งนู้นครับด้านข้างฝั่งนู้นครับ อาส้มจัดให้ลูกค้า เดี๋ยวลูกค้าขยับออกมาตรงนี้เลยครับตรงมือผมเลยครับโอเคเฉียงขึ้นมาอย่างนี้ครับ
ค่ะ
นะครับดึงขึ้นหน้ามาครับ
พี่ขยับมาตรงนี้ก็ได้โอเคค่ะ
โอเคแบบนั้นแหละครับ
ขยับเข้าหากันเราขยับเข้าหากัน
โอเคครับมองกล้องผมก่อนนะครับยิ้มนะครับหนึ่งสองสามครับ
โอเคค่ะหนึ่งสองสาม อีกรูปนะคะหนึ่งสอง รูปนะคะ
โอเคครับ
หนูอยากถ่ายคนเดียวนะ ได้ค่ะแม่ เดี๋ยวพี่ถ่ายให้
<laughs>
ไปโอเคแล้วนะ นี่หนูยืนตรงนี้หนูยืนตรงนี้ โอเค โอเคค่ะ ทำสองนิ้วอะไรได้หมดเลยนะ
ป่ะครับรถสไลด์ก็ จริงๆลูกค้าอยู่บุรีรัมย์นะแต่ว่าลูกค้าเนี่ยไปรับกุ้งอยู่ที่ แปดริ้วฉะเชิงเทราก็เดี๋ยวสไลด์รถคันตอนเดียวไปรอขึ้นกุ้งที่ฉะเชิงเทราแล้วเดี๋ยวลูกค้าเนี่ยมาเอาเลิก มิวเอ็กซ์ เสร็จแล้วปุ๊บลูกค้าก็จะขับ ตามไปที่ฉะเชิงเทรา นะครับ
หนึ่งสอง
<laughs> ตากล้องเราเป็นไง อันนี้นะ ส้มโบกมือให้รถสไลด์ไปก่อนให้พี่นาไปก่อนก็ได้ เออไม่เป็นไรถ้างั้น โอเคครับ ถ่ายรูปให้น้องตอนนั่งหน่อยส้ม แต่คอแข็งนั่งได้แล้วใช่ไหมครับหรือว่าต้องจับอยู่ ต้องจับ
น้องน้องชื่ออะไรน้องชื่ออะไร อ่ะเรียกเรียกเรียกน้องเรียกเรียกให้น้องมองกล้องโอ๊ย
<laughs> ไม่มองกล้องไม่ยอมหันมอง มองแต่แม่ <laughs> พี่ได้ไปได้เลยก็ได้นะพี่ ไป เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับการส่งมอบวันนี้แหมต้องบอกว่านะลูกค้าท่านนี้แต่งรถได้แบบสวยแล้วก็ถึงมากนะทุกคนก็ถ้าใครสนใจอยากได้รถสักคันจะเป็นรถตอนเดียวฮะเห็นไหมตอนเดียวเนี่ยก็เป็นรถที่เซลล์ต้นขายไปแต่ว่าลูกค้าก็ไปแต่งเพิ่มเติมหรือว่าจะเอา MU-X แล้วก็แต่งดูไบแบบคันเมื่อกี้ล้อเวกยางโตโยนะครับช่วงล่าง Profender จัดเต็มนะก็ทักมาได้เลยแล้วก็ฝากด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะครับยังว่างอยู่ใครหาอยู่นะครับ Elegant เครื่องยนต์ สามพัน ซีซี เอ้ย โทษที Ultimate เครื่องยนต์ สามพัน ซีซี สีเทาไอเกอร์ สีเทาใหม่นะครับ ก็ทักได้เลย เดี๋ยวเซลต้นให้คำแนะนำนะ คันนี้ก็จะมีพวกระบบเบรกอัตโนมัติเหมือนคันที่ลูกค้ารับเมื่อกี้เหมือนกัน แต่อาจจะไม่ได้มีชุดแต่งรอบคันพวกคิ้วซุ้มล้อเหมือนตัว อาร์ เอส นะ แต่ก็น่าใช้งานอีกรุ่นหนึ่ง ฝากไว้ด้วยละกันนะสำหรับคลิปนี้เซลต้นลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกการติดตามนะครับผม สวัสดีครับ